อย่าบอกนะว่าน้ำมันหมด หมด
อืม
หนาวแล้วนะ โอ้โห
มีคนบอกว่าถ้าอยากเจอทะเลหมอกสวยๆอ่ะ ให้ไปที่กรอเซโล วันนี้เราก็เลยมุ่งหน้าไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนกัน
ตอนนี้อยู่ที่ แม่เสลียงแล้วค่ะ
กลอเซโล เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ติดชายแดนพม่า ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เขาร่ำลือกันว่าเป็นดินแดนแห่งทะเลหมอกสองแผ่นดิน ที่สวยมากๆแห่งหนึ่งเลย วันนี้เราก็เลยอยากจะไปให้เห็นกับตาค่ะ ว่ามันสวยอย่างที่เขาร่ำลือจริงหรือเปล่า ด้วยความที่ถนนทางขึ้นของหมู่บ้านกอเซโลเนี่ย เป็นถนนลูกรัง ยังเป็นถนนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และรถเราเป็นรถเก๋งเล็กด้วย ก็ไม่แนะนำให้ขับขึ้นไปเองนะคะ วันนี้เราก็เลยจะ ใช้บริการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเนี่ยขึ้นไป และปัญหาแรกที่เราเจอในทริปนี้เลยก็คือ พอไปถึงเนี่ย เราโทรหาคนที่จะให้เช่ามอเตอร์ไซค์ไม่ติดค่ะ
โทรหาไม่ติดทำไงดีวะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมาย
ทำไงดีอะ ตอนนี้เราก็ ติดต่อคน คนที่จะเช่ารถได้แล้วค่ะ ก็เขาบอกว่าอาจจะต้องใช้มอไซค์สองคัน คันหนึ่งเขาจะขนของขึ้นไว้ให้ แล้วก็คันหนึ่งเราเป็นคนขับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะลุยได้ไหม
ผมเช่แม่เสรียงทัวร์ใช่ไหมครับ
สุดท้ายเราก็ไม่ได้ขับรถขึ้นไปเองนะคะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ที่ใช้เนี่ย เอ่อ เป็นมอเตอร์ไซค์แบบมีเกียร์ ซึ่งเราอะไม่สันทัดเลย ไม่สันทัดในการเอาขึ้นดอยเลย เราก็เลยตัดสินใจให้พี่เขาไปรับไปส่งดีกว่า ซึ่งเราก็ ตัดสินใจถูกแล้วค่ะทุกคน ดูจาก ถนนที่ขึ้นไปแล้ว เราว่าเราไม่สามารถขี่รถขึ้นไปเองได้แน่นอน
ต้องเกาะแน่นๆนะทุกคน ใครเกาะไม่แน่นนี่ร่วงเนอะ ถ้าเอาเต็นท์ไปแล้วมันจะแบกอะไร ก็กลัว
เน้นแบบ ถ้าทางลงนี่มันจะดีกว่า แต่ถ้าลงไปตามห้วยแห้ง มันจะบ่หันทะเลหมอก ถ้าลงมา ทางเนี้ย ทะเลหมอก ทั้งสายเลย อ่า
เอาจริงๆมันมีช่วงที่เละกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถถือกล้องถ่ายได้ค่ะ เราต้องเกาะท้ายรถให้แน่นๆ ไม่งั้นร่วงแน่นอน อันนี้คือเราอยู่กันที่ กรอโซเอ้ยกรอเซโลค่ะ ใช่ไหม ที่นี่คือแบบทางดินมากค่ะ ขึ้นมาลำบากมาก ตูดแบบว่าเด้งชาไปหมดเลย เมื่อกี้คือแบบ กำ กำท้ายรถแน่นมาก <laughs> กำจนแบบว่า ไหล่เคล็ดไปแล้วอะ เราจะพาไปดูพระอาทิตย์ตก เขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกที่นี่ก็สวยนะ ตอนนี้ก็มา
งั้นดึงฝั่งนี้
นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะ
เออนั่นแหละนะ
พระอาทิตย์ตกดินหน้าเต็นท์พอดีเลยทุกคน
จบ
สวยมาก เราเคยได้ยินแต่คนว่า ไปนั่งโง่ๆริมทะเลกันใช่ไหมคะ แต่ของเราตอนนี้คือ เป็นการนั่งโง่ๆบนดอยค่ะ นั่งมองพระอาทิตย์ตกดิน ปล่อยความรู้สึกล่องลอยไปกับแสงยามเย็น ได้ทำการ social detox ไปในตัวด้วย เพราะข้างบนเนี้ย ไร้สัญญาณโทรศัพท์ใดๆเลยนะ มันโคตรจะดีเลย พอมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วทำยังไงล่ะ ก็เหงา เหงาแล้วทำยังไงล่ะ ขนม กินขนมวนไปค่ะ แต่คือเราอยากจะบอกว่าที่เนี้ยมืดมาก ดาวมันขึ้นระยิบระยับแล้วทุกคน สวยมาก นางแสบ นางแสบก็นอนแล้วค่ะ
จะหาแค่ยังไงเลยนะ
นี่เปิดประตูเต็นท์เลย
อีหลงอีหลงหนีเลยลูก ตีได้ยินเสียงแล้ว รถพื้นที่หกโมงเช้าโอ้ อยากแบบ
เพราะว่าเมื่อก่อนมัน
ที่แก๊สแบบไปวะ
มันยืดเลย
ใช่เหมือน โอ้ยแต่ร้อนแล้วนะ
ติดอยู่แต่ไม่ได้ลง
ร้อน ร้อนแล้ว
สิบกว่านาทีแสงจะมาครบแล้วเห็นไหม
ตอนนี้เตรียมตัวเก็บเต็นท์เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไกด์ที่พาเที่ยวเขาจะพาไปถ่ายรูปที่ม่อนต่างๆค่ะ เพราะตอนนี้เราอยู่แค่ที่ม่อนเดียวดาย เราจะเห็นจุดที่อยู่สูงกว่าทะเลหมอกนิดนึงค่ะ แต่ว่า พี่พาเที่ยวเขาจะ พาลงไปตรงกอเซโล เขาบอกว่าตรงนั้นอะหมอกจะอยู่แบบ เสมอเราแหละ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยว
สองแผ่นดิน
สองแผ่นดินก๋วยเตี๋ยวทะเลหมอกสองแผ่นดินน้องนัท
อย่าบอกนะว่าน้ำมันหมดตายห่านะ
อ๋อ หนทางยังอีกยาวไกลนะคะ น้ำมันหมดนี่แย่เลยนะคะ
หมด
ไอ้ยะ
หมดจริงด้วย
เอ้ยน้ำมันหมด เช้าไม่เช้าค่ะน้ำมันหมดทุกคน
หมด
<laughs> หมดของจริง
ไปเราเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวไป
คนพาเที่ยวคือน้ำมันหมดค่ะเราต้องเดิน <laughs> แล้วคือระยะทางแบบยาวไกลมาก ต้องทิ้งรถไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้ ใกล้ถึงยังก๋วยเตี๋ยว
อ่าขึ้นไปอีกนิดนึง
อีกนิดนึง คือเมื่อวานบอกว่าจะออกกำลังกายโดยการเดินมากินก๋วยเตี๋ยว ไม่คิดว่าจะจริงค่ะทุกคน <laughs> ได้เดินจริง เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวสองแผ่นดิน เอ้ยก๋วยเตี๋ยวหมอกสองแผ่นดินร้านน้องนัท อร่อยนะคะทุกคนเมื่อวานเราอะมากินแล้ว ตอนเย็นแล้วตอนนี้คือตอนเช้า กินพร้อมกับวิวทะเลหมอก เห็นไหมคะวิวทะเลหมอก สวยมาก ควันเห็นควันไหมทุกคน อืม
เมื่อกี้ไปซื้อน้ำมันที่นี่ ไม่มีถ่าน
หนาวไหมจ๊ะคุณจ๋วย หนาวมากเลยใช่ไหมคะ นั่งรอหมามี่กินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม เฮ้ย <laughs> ทุกคนมีอะไรจะบอกค่ะ ที่นี่กอเซโล
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.
ตอนนี้คือเก้าโมงยี่สิบเก้านาทีค่ะ แต่ดูหมอกสิคะ โอ้
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll
ตอนมาเรามาทางโหด แต่ว่าตอนกลับเราจะกลับทาง ห้วยแห้งใช่ไหมคะพี่ชาย
ทางดี
ทางดีมีเซเว่น อันนี้คือทาง เริ่มขึ้นทางห้วยแห้ง เรามาดูกันว่าทางดีมันเป็นยังไง
รัตนะ
โอ้โห โอ้โหดูทางดีโอ้โหโอ้โห โอ้ ท้องฟ้าที่นี่สวยมาก โอ
ฝั่ง้บ้านที่เรามาเมื่อเช้าอ่ะ เห็นไหม
อืม
เนี่ยตรงเนี้ย
ก็มือเดิมจะจะแบบอยู่เสมอหมอกเลยเหรอ
ใช่ นั่นไง
โห
เห็นไหมหมอกขึ้นมาสูงมากเลย
ฝั่งกอมูเดิมค่ะทุกคน
ใช่ เห็นไหมโคตรสูงเลยนะ
โอ้
เรา เราจะอยู่ ใกล้ๆหมอกนั่นแหละ
อืม อ๋อแล้วพี่เขามารับใช่ไหม
นั่นไง
<laughs>
และอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกประทับใจมากๆเลยก็คือ น้ำใจจากชาวบ้านและเพื่อนร่วมทางของที่เนี่ยเขาสุดยอดไปเลยนะครับ
อ๋อ อันนี้ที่รถเสียเมื่อวานใช่ไหมคะ ไอ้ยะ รถใหญ่ด้วย
รถหนักมากค่ะ
อืม
จับตรงอันนั้นมันจับตรงนี้ก็ได้เนี่ยจับเสื้อจับอะไรมันจะดีกว่า แม่งก็ดาน ใบพลูเยอะมาก
โอ้สวย อุ้ย
ขึ้นมาต้น เขากินกับหมาก
ต้นสูงมาก
เอาไว้กินกับหมาก
ออกจากบ้านห้วยแห้งมาแล้วนะคะ ลงมาสักที